ปาดพี่น้องน้ำเต้าอีหยังมาย่าวคักย่าวเนี่ยแต่ถึงใหญ่ถึงย่าวพี่น้อง พุ่นน่ะหอยอนต้นเอ็นเต้นอยู่ ปาดดกคักดกแน่อีหลี นี่ที่เห็นอยู่นี่ปลูกต้นเดียวพี่น้องนี่ พุ่นน่ะทางนี้ก็มีพุ่น ปาดยาวเป็นเม็ดเลยพี่น้องพุ่นน่ะ น้ำเต้ายาวนะครับ สวัสดีครับมื้อนี้ลุงจักรพาย่าวสิพาพี่พาน้อง มาย่าวอยู่โคกหนองนาสวนศิลป์นะครับ สิพามาเบิง เจ้าของสวนนะครับ เพิ่นปลูกน้ำเต้ายาวเนาะ นี่น้ำเต้ายาวนะครับ ปลูกไว้ต้นเดียวพี่น้องนี่ ต้นเดียวแต่ว่าออกหน่วยดกยังคักเลยนะครับ นี่ครับมาพ้อครับเจ้าของสวนเพิ่นนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
มื้อนี้สิพามาเฮ็ดหยังครับมื้อนี้
สิพามาเก็บน้ำเต้าจ้ะ
น้ำเต้า
น้ำเต้ายาว
โอ้อันนี้น้ำเต้ายาวบ่ครับนี่
แม่นจ้ะแม่น
บาดยาวอีหลีพี่น้องพุ่นน่ะ มันอันนี้แก่หรอบ่ครับนี่
บ่แก่เด้อจ้ะนี่บ่แก่
โอ้บ่แก่ยังอ่อน
นี่ยังอ่อนนี่
เอาไปกินไปแกงเลย
แม่นจ้ะแม่น
หรือสิลวกจิ้มน้ำพริกจิ้มป่นก็ได้
ไปนึ่ง
โอ้
นึ่งใส่ปลาใส่ แกงส้มก็แซ่บจ้ะ
โอ้น้ำเต้ายาว
แกงส้ม แกงส้มต้มจืดได้เบิด
ครับ อันนี้เป็นพันธุ์พิเศษของเพิ่นเองบ่ครับนี่ คือยาวแบบนี้นี่
สิพันธุ์ของเพิ่นเองอะจ้ะ
โอ้ยพี่น้องนี่เคยเห็นบ่นะครับน้ำเต้ายาว บ่แม่นหมักฟักแม่นบ่ครับนี่
บ่จ้ะน้ำเต้ายาว
โอ้น้ำเต้ายาว
แม่นจ้ะ
เอาพี่น้องนี่เพิ่นสิพาเฮาไปเก็บจังไดนะครับเดี๋ยว ไปชมกันนะครับ นี่หน่วยนั่นบ่ได้บ่หน่วยนั่น
ได้จ้ะได้
โอ้ อันนี้บ่แก่แม่นบ่
แม่นจ้ะแม่น
นี่ถ้าผ่าออกมากอะ
นี่เพิ่นบ่แก่
กินได้เลยเอาไปนึ่งไปต้มได้เลย
แม่นจ้ะ
บาดพี่น้องพุ่นความยาวเบิ่งแน่พุ่นเกือบเมตร <laughs> นี่ครับ พุ่นน่ะได้หน่วยหนึ่งแล้วนะครับ ใส่อีกบัดนี้ป้าไปเก็บหม่องใด พุ่น บาดพี่น้องพุ่นโชว์เบิ่งพี่น้องหน่วยนี่ พุ่นน่ะ ยาวอาลาดเลยเกือบเมตรนะครับเกือบเมตรนี่ประมาณ 60-70 เส้นได้นะครับนี่เทียบกับโตเพิ่นเบิ่งนะครับนี่
ถ้าข้างเพิ่นสูงเพิ่นแห้งสียาวกว่านี้อันนี้เพิ่นตั้งดินเนาะจ้ะ
โอ้เฮ็ดข้างพ่อ ต่ำๆพ่อเพิ่นได้มีข้าง
แม่นจ้ะ อันนี้หนูกิน
บาดอันนี้ก็กินได้นี่นี่เนาะ
ได้จ้ะอ่อนนี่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 
โอ้ยหนูเจาะพี่น้องนี่
นี่เพิ่นบ่แก่เด้อจ้ะเพิ่นบ่แก่นี่
นี่บ่แก่อีหลีพี่น้องเบิ่งแน่นี่ นี่ เฮาพาออกนี่นี่เอาไปหนึ่งเนาะเอาไปหนึ่งไปต้ม
แม่น
ได้เลย พุ่นได้3 หน่วยแล้วพี่น้อง
ได้เลย ถ้าบ่เก็บ
นี่พี่น้องมาเบิ่งมองนี่หอยโอนต้นนี่เต้นอยู่
ถ้าอยากได้พันธุ์ก็สนใจพันธุ์ก็ติดต่อเด้อ้จ้ะ
พุ่นน่ะ โอ นี่ครับ นี่ติดต่อเพิ่นได้นะครับ
นี่จ้ะ
ปาดพี่น้องหน่วยนี่พุ่นน่ะ
นั่งกระท่วมหัวพุ่นเลย
<laughs> คักอีหลี อันนี้ปลูกง่ายบ่ครับ นี่ปลูกแบบใดนี่ต้นนี้มันคือได้งามคักแน่อีหลีแท้
ก็ปลูกใส่ปุ๋ยใส่ธรรมดาใส่ขี้ไก่จ้ะ
โอ้คือเฮาปลูกทั่วๆไปนี่
แม่นจ้ะบ่ได้ดูแลหยังมากมาย
พอเพิ่นขึ้นแล้วก็เฮ็ดข้างให้เพิ่น
แม่นจ้ะก็เอาเพิ่นพันขึ้นข้าง
อ๋อพี่น้อง
นี่จ้ะ
นี่อีกหน่วยหนึ่ง นี่มาเบิ่งทางนี่นี่ป๊าดพุ่นน่ะ
อันนี้ก็กินบ่ทันเนาะจ้ะเพิ่นก็
<laughs> อ่อนซ้อนนี่หลีพี่น้องนี่น้ำเต้ายาว
อันนี้ก็โลน
โอ้นั่นหน่วยแก่เราเพิ่นล้นเองก็มีนะครับ
โลนทิม นี่เบิ่งหน่วยพันธุ์
พุ่นขนาดนั่งอยู่ยังท่วมหัวเลยพี่น้องนี่
จ้ะ
นี่พุ่นน่ะ
นี่
ป๊าดคักแน่อีหลี
ถ้าข้างเพิ่นสูงเพิ่นก็สิยาวกว่านี้
โอ้เพิ่นก็สิโยดลงไปอีก
แม่นจ้ะแม่น
อันนี้พอเพิ่นตั้งดินแล้วเพิ่นก็สิขึ้นนำหน่วยเพิ่น
เพิ่นก็ ก็สิอยู่แบบนี้
โอ้
นี่
ปกติยาวกว่านี้บ่ครับนี่
ปกติก็ยาวกว่านี้จ้ะ
เป็นเม็ดเลย
แม่นจ้ะ
ป๊าด
ถ้าเพิ่นบ่ตั้งดินเพิ่นก็สิยาว
ครับ นี่ครับพี่น้องไผอยากได้เมล็ดพันธุ์นะครับก็ติดต่อเพิ่นได้นะครับ นี่แม่โยอยู่โคกหนองนาสวนศิลป์นะครับ
เพิ่นก็สิแตกยอดไปเรื่อยเนาะจ้ะอันใดเพิ่น
โอ
เป็นแล้วเพิ่นก็สิ้ ตายจังซี่
นี่จังต้นไหว้ไปแล้วนี่
แม่นเพิ่นก็สิแตกยอด
เพิ่นก็สิเหี่ยวแห้งไปแตกยอดไม้ไปอีก
แม่นจ้ะเพิ่นก็สิแตกยอดใหม่ไปอีกคือจังซี่นี่
โอ้ก็สิออกหน่วยให้เฮาได้กินไปอีก
นี่ แม่นจ้ะแม่นแต่อย่าขาดน้ำทุกอย่างอย่าขาดน้ำ
ถ้าเฮาหดน้ำตลอดเพิ่นก็สิออกเรื่อยๆไป
แม่นจ้ะแม่น
พุ่นไปเบิ่งทางพุ่นพี่น้องพุ่น นี่ครับ โอ้ยสี่หน่วยนี่ก็กินบ่หมดแล้วครับนี่ <laughs> พุ่นน่ะ
กินทั้งหมู่บ้าน
คักแน่อีหลี
นี่หน่วยนี่ถ้าเฮาบ่เก็บก็สิแก่ได้นี่
โอ้เอาไว้เฮ็ดเมล็ดพันธุ์นะครับ
นี่
เอาไปเฮ็ดเมล็ดพันธุ์ต่อไป นี่ครับ
อันนี้ก็บ่เก็บก็แก่
เขาเรียกว่าอหยังแม่โยนี่เขาเรียกว่า
น้ำเต้า
น้ำเต้ายาว
น้ำเต้ายาว
โอ้ยยาวคักอีหลีพี่น้องพุ่น พุ่นยาวก็แขนอีกนะครับ
นี่จ้ะ
นี่เบิ่งหน่วยนี่แน่นี่ใส่ล่องเทียบเบิ่ง พุ่นน่ะ <laughs> เคียงแอวพี่น้อง พุ่นหน่วยเคียงแอวเพิ่นก็สิสูงประมาณ140กว่านะครับแต่ว่านี่ก็เคียงแอวแล้วนี่ นี่ครับพี่น้อง คักอีหลีนะครับ
นี่จ้ะ
นี่มาเบิ่งทางนี้เบิ่งนี่ทางนี้
ทางนี้เพิ่นก็สิเป็นเมล็ดพันธุ์เบิดล่ะจ้ะ
โอ้
นี่จ้ะ
นี่ครับพี่น้อง ปลูกหลายต้นบ่ครับเมโจอยู่หม่องนี้
เพิ่นก็ขึ้นต้นเดียวนี่จ้ะ
มีต้นเดียว
นี่จ้ะนี่โค้งเพิ่น
ปา ด เพิ่นก็แตกอ้อมไปเลย
แม่น นี่ นี่ โคนเพิ่นอยู่นี่ เพิ่นก็แตก นี่ ตัวนี้วาย นี่ตรงนี้ก็สิขึ้นยอดอีกละจ้ะนี่
ครับ บาดหน่วยนี่ นี่คืออ้วนอ้อมป้อมอยู่แถวนี้ หน่วยนี่
กินบ่ทันก็ปล่อยไว้
ปล่อยไว้ เฮ็ดพันธุ์ เอาไว้เฮ็ดเมล็ดพันธุ์
นี่จ้ะ เพิ่นก็สิแตกนี่ เฮาก็ ครับ ต้องหาค้างมาให้เพิ่นอีก
โอ้ นี่ นี่ คือหน่วยนี่ นี่กำลังออกพี่น้องนี่
นี่ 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 เพิ่นก็สิออกจังซี่
ตอนออกใหม่ๆ หน่วยส่ำนี่
แม่นนี่ นี่
โอ้ ถ้าค้างยาวๆ เพิ่นก็สิโยดลงไปยาว แม่นจ้ะ ไปเรื่อยๆ
เฮาต้องเอาค้างมาใส่ให้เพิ่นอีกจ้ะ
โอ้ ครับ นี่พี่น้อง ปลูกแบบง่ายๆ เลย
ง่ายๆ ธรรมชาติบ้านเฮานี่แหละจ้ะ
ค้างเพิ่นก็เอาไม้ไผ่สักเอาเลย
ไม้อีหยังมี พอได้ ครับ ใส่ก็ใส่ไปเลยจ้ะ
โอ้ ถ้าได้เฮ็ดค้างดีๆ สูงๆ ให้เพิ่นเลื้อยขึ้นนี่
แม่น
คือสิยาวคักเนาะครับนี่ นี่ครับพี่น้อง
อันนี้ นี่ เฮาก็เฮ็ดค้างก็สิได้กินยอดนี่บาดนี้ ก็ได้กิน โอ้ เครือตัวนี้
ครับ
พวกนี้ก็วายไป
ครับ นี่ครับพี่น้อง น้ำเต้ายาว อยู่โคกหนองนาสวนศิลป์นะครับ มื้อนี้ก็ขอบคุณแม่โยหลายๆ ที่พามาชมน้ำเต้ายาวนะครับ นี่มีอีกหลายบ่ครับนี่ หรือมีแค่นี้
อยู่พู้นเพิ่นเกิดเองก็เฮ็ดค้างไว้ให้เพิ่น
โอ้ ครับ จ้ะ มีอีกอยู่แม่นบ่
แม่นจ้ะ อีกรุ่นหนึ่ง
ครับ อีกรุ่นหนึ่ง โอ้ย พี่น้องคักอีหลีนี่ ปลูกหลายๆ เด้อพี่น้องนี่ ปลูกอยู่ปลูกกิน อยากกินหยังก็ปลูกอันนั้นนะครับ สำหรับมื้อนี้ก็ลุงจักรพาย่าวก็ขอขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับพี่น้อง สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ